สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาจารย์หนึ่งพยากรณ์ วันนี้เรามาดูดวงกันนะคะ การดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูโดยภาพรวม ไม่เฉพาะเจาะจงกับบุคคลใด บุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คำทำนายของเราคือการแนะแนวทางคำแนะนำและคำเตือนต่างๆ เพื่อให้ทุกท่านได้พิจารณาในการใช้ชีวิต ไม่ควรนำคำทำนายไปตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ เราควรน้อมรับแต่สิ่งดีๆ และพลังงานดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิต และสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นควรระมัดระวังและใช้ความคิดอย่างรอบคอบในการดำเนินชีวิตนะคะ ขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีและพบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณที่รับฟังและกดติดตามช่องของเรานะคะ การทำนายในครั้งนี้เป็นการทำนายด้านการเงิน การงานความรักโชคลาภประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เชิญรับฟังกันได้เลย หนึ่ง ตัวคุณเป็นเช่นไรในช่วงนี้ ไพ่เจ็ดเหรียญ คุณอาจมีความรู้สึกเหนื่อยล้า เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกอยากจะหยุดพักจากสิ่งต่างๆ ที่ทำอยู่เอาไว้ชั่วคราว เหมือนพอเริ่มหายเหนื่อยแล้วก็จะลงมือทำงานต่อ หากในช่วงที่ผ่านมาคุณได้พยายามลงแรงทำอะไรสักอย่างจะเริ่มเห็นผลอย่างค่อยเป็นค่อยไป อาจจะยังไม่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เริ่มมีเค้าลางความสำเร็จให้เห็นอยู่บ้าง ในเรื่องการงานอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆ ไม่ค่อยมีไฟในการทำงานเท่าไหร่ ระวังทำงานล่าช้าเกินกว่ากำหนดด้วย การเงินถือว่าค่อนข้างดี เริ่มมีความมั่นคงมากขึ้น มีความคิดที่อยากจะขยับขยายฐานะทางการเงินให้ดีขึ้น ความรักช่วงนี้ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยสดชื่น หากไปแอบชอบใครอยู่ก็ยังต้องพยายามต่อไปเรื่อยๆ ถึงจะพอมีโอกาสสมหวัง สอง สถานการณ์ในช่วงนี้สิ่งที่เข้ามากระทบ ไพ่อัศวินถือไม้เท้า สถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ในระยะนี้สิ่งต่างๆ อาจจะยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้นัก เรื่องงานระวังการทำงานผิดพลาด อย่าใจร้อนเร่งรีบจนเกินไป ควรตรวจทานเรื่องเอกสารรวมถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วย อาจมีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือได้ข่าวเกี่ยวกับงานใหม่ การเงินในระยะนี้คุณอาจจะต้องระวังความใจร้อนของตัวคุณด้วย เพราะมักจะใช้เงินแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง ความรักในคนโสดมีโอกาสพบรักใหม่ แต่ว่าสถานการณ์ความรักยังยากที่จะคาดเดาว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป สาม อนาคตจะเป็นเช่นไร เจ้านายต่อผู้ใหญ่ ไพ่เก้าไม้เท้า มีความรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตที่เป็นอยู่ คุณจะรู้สึกหงุดหงิดง่าย เห็นใครทำอะไรก็รู้สึกขวางหูขวางตาไปหมด มีแนวโน้มที่จะมีปัญหาเรื่องการงานในอนาคต หากทำงานเกี่ยวกับด้านเอกสาร ควรระวังความผิดพลาดจนต้องเอากลับมาแก้ไขใหม่อีกรอบ ในช่วงนี้จะยังไม่มีโอกาสในเรื่องการงานเกิดขึ้น คุณอาจเบื่อหน่ายบรรยากาศในที่ทำงาน หรืออาจมีแต่งานในรูปแบบเดิมๆให้คุณทำ ในคนที่ทำงานด้านการใช้ความคิดสร้างสรรค์อาจจะมีปัญหาคิดงานไม่ออก อย่างไรก็ตามควรรอบคอบเรื่องการงานให้มาก เพราะอาจโดนตำหนิจากเจ้านายได้ เจ้านายจ้องจับผิดคุณมากเป็นพิเศษ สี่ ความเป็นอยู่ในช่วงที่ผ่านมาไพ่ตึกพังทลาย คุณอาจจะพบกับเรื่องบางอย่างที่ส่งผลในแง่ลบกับความรู้สึกของคุณ มีเรื่องให้สะเทือนใจอย่างไม่คาดคิดมาก่อน คุณอาจตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้วุ่นวายใจ และยังมองไม่ออกว่าบทสรุปของเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ในเรื่องการงานคุณอาจจะมีเรื่องเสียความรู้สึกจากเพื่อนร่วมงาน หรือมีปัญหาในเรื่องการงานที่ทำให้คุณท้อแท้และเริ่มจะถอดใจไม่อยากทำต่อ การเงินมีค่าใช้จ่ายเข้ามาแบบไม่คาดคิด นอกจากนั้นยังต้องระวังทำข้าวของเสียหาย หรือเครื่องใช้ภายในบ้านพัง ทำให้ต้องเสียเงินซ่อม ความรักอาจมีเรื่องเสียใจแบบไม่ทันตั้งตัว หรือถูกปฏิเสธได้ ห้า สิ่งที่ผ่านมาในอดีต ลูกน้องต่อบริวาร ไพ่เทพแห่งการสื่อสารและมายากล ในอดีตอาจจะมีการริเริ่มโครงการบางอย่าง หรือมีงานใหม่ๆ เข้ามาให้คุณต้องรับผิดชอบ เป็นช่วงที่อาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยล้าบ้าง แต่หากไม่ท้อและลุยกับงานอย่างเต็มที่ก็จะมีผลดีเกิดขึ้นในอนาคต ในเรื่องงานหากมีการติดต่องานกับชาวต่างชาติ หรือมีเอกสารที่เป็นภาษาต่างประเทศ ต้องระวังความผิดพลาดให้มากด้วย ควรอาศัยความรอบคอบในการทำงานเป็นหลัก หากมีโอกาสสอนงานให้ลูกน้อง ขอให้สอนในส่วนของภาพรวมของงานและการ Present งานด้วยเพราะจะช่วยให้ลูกน้องมีศักยภาพในการทำงานที่ดีขึ้น หก สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไพ่เทพแห่งสงคราม คุณจะมีความมุ่งมั่นที่อยากจะก้าวไปสู่เส้นชัยที่คุณได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ ในระยะนี้จะมีความอึดมากกว่าในอดีต และไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความยากลำบาก เรื่องการงานคุณจะมีโอกาสได้เดินทางไปดูงานต่างประเทศ หรืออาจหมายถึงตัวคุณเองเหมาะกับงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆ อยู่ไม่ค่อยติดที่ ควรระวังความใจร้อนและอัตตาที่มากล้นจนเกินไปด้วย เพราะอาจจะโดนมองไม่ดีจากเจ้านายหรือผู้ใหญ่ในที่ทำงานได้ การเงินยังต้องระวัง เพราะยังไม่ราบรื่นอย่างที่คาดหวังเอาไว้ ความรักมีโอกาสพบใครบางคน หรือพบรักกับคนต่างถิ่น ในคนที่มีคนรักแล้วควรระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก เจ็ดแนวทางในการแก้ไขปัญหาไพ่เทพีแห่งแสงเดือน มีความสับสนและวุ่นวายใจอย่างมาก ในระยะนี้อย่าเพิ่งเอาหลายๆ เรื่องมาคิดรวมกัน เพราะจะยิ่งทำให้สุขภาพจิตของคุณย่ำแย่ลงกว่าเดิม หากมีปัญหาอะไรก็ตาม ขอให้คุณใช้สติให้มาก และค่อยๆ พิจารณาไปทีละเรื่องเพื่อหาวิธีแก้ไขให้ถูกจุด รวมทั้งอย่ามองอะไรในแง่ลบ หรือแม้กระทั่งการคิดเข้าข้างตัวเองก็เช่นเดียวกัน คุณอาจใช้จินตนาการที่มีอยู่คิดเอาเองว่าสิ่งที่คุณเห็นน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งหากคิดแบบนี้จะทำให้คุณผิดหวังทีหลังได้ แม้ว่าตอนนี้คุณอาจรู้สึกว่าไม่สามารถมองเห็นทางออกของปัญหาได้ก็ตาม แต่ควรตั้งสติและมองอะไรตามความเป็นจริง ก็จะช่วยให้คุณหาทางออกได้ในที่สุด แปด คนที่อยู่รอบๆตัวเพื่อนครอบครัวไพ่ราชาถือดาบ คุณจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอย่างมาก และรู้สึกว่าในช่วงนี้ต้องจัดการปัญหาหลายๆอย่าง ทำให้คุณอาจจะเครียดจนส่งผลต่อเรื่องสุขภาพได้ ในเรื่องการงานอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น และยากที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นคนอื่น รวมทั้งอาจจะมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานได้อีกด้วย คุณควรระวังการมีทิฐิมากจนเกินไป เพราะคนอื่นอาจจะรู้สึกหมั่นไส้หรือไม่ชอบหน้าคุณได้ ถึงแม้อาจจะไม่ชอบ แต่ก็จำเป็นต้องยืดหยุ่นกับคนรอบข้างบ้าง เพราะมันจะช่วยให้การทำงานกับคนอื่นคนอื่นนั้นราบรื่น และลดความขัดแข้งลงได้ เก้า ความคิดภายในใจ สิ่งที่คาดหวังไว้ อาจารย์ขอจบการทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากชอบ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะ และคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอาจารย์นะคะ สำหรับใครที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์ หรือว่ามีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคำทำนายที่ได้รับจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าลืมให้ความสำคัญในการรักษาความสมดุลและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในทุกด้านของชีวิต หวังว่าคุณจะมีโชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ อย่าลืมรักษาความสมดุลในชีวิตและไม่ควรกังวลในการเปลี่ยนแปลง เพราะความเปลี่ยนแปลงอาจเป็นสิ่งที่ดีและนำความสำเร็จมาให้กับคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ขอให้คุณโชคดีในทุกๆเรื่องและมีความสุขในชีวิตทุกวันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีค่ะ